วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ กลางสัปดาห์แล้วเร็วมากเลยนะคะ เพื่อนๆ อีกแป๊บเดียวอะค่ะ เดี๋ยวก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ไวจริงๆเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวเองนะคะ เพื่อนๆ วันเดือนปีไวจริงๆปะเดี๋ยวเรานะคะ ไปหาน้องๆผลไม้กันเก่งอะค่ะ อยู่บ้านสวนเนาะ เก่งก็เอาน้องผลไม้นี่นะคะ คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเก่งนี่นะคะ เพิ่มความสดชื่น เพิ่มความสดชื่นนะคะ นี่โอ้โหแทงยอดดีมากเลยเพื่อนๆแทงยอดดูโอ้โหฝักดาบโอ้โหน่ารักตะมุตะมินะคะ น้องทุเรียนของเก่งต้นนี้ อ่ะวันนี้นะคะที่ กินกาแฟอร่อยที่สุดของเก่งนะคะ ก็ต้องมากินกับน้องๆนะคะ น้องๆผลไม้ของเก่ง เก่งบอกได้เลยค่ะว่าที่บ้านสวนเก่งเนี่ยค่ะ เก่งเป็นอะไรที่แบบว่า สดชื่นมากนะคะ เป็นที่บำบัดจริงๆเลยนะคะ นี่น้องทุเรียนนะคะอ่ะให้น้ำเพิ่มความสดชื่นนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆมาเอาหญ้าออกสักหน่อยนะคะ มานั่งเกี่ยวเอานี่แหละค่ะ นะคะ เพื่อนๆว่างๆก็มานั่งเกี่ยวนะคะ เพราะว่าออกกำลังกายของเก่งก็คือ อยู่กับน้องๆผลไม้ เห็นเคียวก็เอามาเกี่ยวๆรอบทรงพุ่มเอานะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ยังคงหนาวเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอ่ะวันนี้ค่ะนี่ คน เขาเรียกว่าสูงวัยอย่างเราเนาะก็ต้องหาเครื่องดื่มดีๆนะคะ เครื่องดื่มดีๆของเราเนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะอ่ะ คอลลาเจนนะคะ กินเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่นะคะบำรุงกระดูกบำรุงข้อต่อบำรุงชั้นเนื้อเยื่อทานอะไรก็ต้องให้มีประโยชน์กับร่างกาย อ่ะ เดี๋ยวหามุมนั่งแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ น้องๆก็เริ่มเติบโตนะคะ เก่งเดินมาแล้วก็พอที่จะหลบร่มได้ เมื่อก่อนน้องๆผลไม้อะค่ะ ต้นไม่ใหญ่ แต่ตอนนี้ต้นเริ่มใหญ่นะคะ เดินมาก็มีร่มอะค่ะ หลบร่มได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวต้องหาที่นั่งเป็นมุมนั่งนะคะ เอาไว้นั่งคุย ไว้นั่ง คุยกับน้องๆ ทุเรียนน้องๆผลไม้ นั่งคุยยืนคุยกับเขาทุกวี่ทุกวันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอย่างน้องมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเอาใจช่วยว่าเมื่อไหร่เขาจะติดจั่นนะคะ อ่ะมาดูสังเกตการนะคะเนี่ยเก่งก็จะมาอยู่กับเขาพวกต้นไม้พวกนี้มาสังเกตมาดูค่ะ ว่าจะติดจั่นได้หรือยังเนี่ยลำต้นขนาดนี้แล้วนะคะมะพร้าวนะคะมะพร้าวน้ำหอมอ่ะ ก็เนี่ยค่ะมา อยู่มาเดินมาค่ะ มาดูมาตรวจดูนะคะ ศึกษาการเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากการหมั่นเรียนรู้แล้วก็ดูเนี่ยค่ะ เก่งก็หมั่นดูว่าเขาจะติดจั่นเมื่อไหร่นะคะอ่ะเราก็เดินมาวันละนิดวันละหน่อยมาดูมาหมั่นสังเกตนี่แหละค่ะชีวิตของคนทำเกษตรนะคะ ทฤษฎีก็มีแต่ปฏิบัตินะคะ เยอะกว่าทฤษฎีนะคะ เอาละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปส่งผลิตภัณฑ์ความงามให้กับคุณลูกค้าสมาชิกชาวสวยใสของเรากันนะคะ พอเวลาไปส่งเนี่ยค่ะ เก่งก็ไปหาเรื่องชิลอยู่ข้างนอกอะค่ะ แล้วก็พอ เสร็จก็รีบกลับเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเก่งก็จะมาเอาหญ้าเอาอะไรรอบทรงพุ่มอะไรออกตามภาษาของเก่งนะคะ เนี่ยมาแต่งนะคะ มาแต่งให้มันสวยๆนะคะ เอาเคียวมาเกี่ยวพอเห็นแล้วมันก็ชื่นใจอะไรอย่างนี้อ่ะ โอเค เพื่อนๆค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เก่งด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะด้านคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆ โอเค ดูแลสุขภาพกันด้วย ท้องฟ้าสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆเลยแสงแดด